มาแล้วครับผม มื้อนี้ตำบักหุ่งอีกเช่นเคยครับ เมียตำให้คือเก่าแล้วครับผมมื้อนี้ เรียนแล้ว
เห็นบ่ครับนี่ เห็นบ่ครับ โอ้โห เริ่มแล้วบาดนี้ จวด ตำบักหุ่ง ตำซั่วหมูยอบาดนี้ ว้าย ลองเบิ่งซะแล้วครับพี่น้อง โอ้ย พี่น้องเอ้ย มาเด้อครับกินข้าว มาเด้อครับกินข้าวพี่น้อง มาครับผม ตำบักหุ่งบาดนี้ จวดอีกแล้วครับผม ขี้แตก แหม มาเบิ่งพี่น้อง ตำบักหุ่ง มาเด้อพี่น้อง กินข้าวเด้อพี่น้อง จวดครับ วันนี้มา แซ่บคือเก่าเหรอครับ ไปครับผม กินข้าวกัน
กินข้าวแลงนำกันนะครับผม ไปครับ กินข้าวกัน